เอาละครับก็สำหรับ patch ที่ผ่านมาเนาะก็มีอีเวนต์อัปเดตเข้ามานะครับอืมเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะบอกว่าเทศกาลสงกรานต์ก็ไม่ใช่นะ <laughs> เพราะบ้านเขาไม่มีนะครับคุณผู้ชมเออแต่ว่ามันก็เกี่ยวกับน้ำนะ Fishing Spot in Neko and Geburi อันถูกป่าวะ <laughs> เอาเป็นว่ามันเป็นกิจกรรมตกปลาแล้วกันเนาะถึงแม้ว่ามันจะเรียกได้ว่ากิจกรรมตกปลาแต่ว่าเราไม่ต้องไปตกปลาจริงๆก็ได้นะครับแต่แต่แต่ก็ต้องไปตกปลาจริงๆอยู่ดีนะครับคุณผู้ชมเนาะในอีเวนต์ก็ขอแบ่งเป็นอ่าหลายๆส่วนแล้วกันเนาะอย่างส่วนแรกเลยก็คือตรงนี้เนาะอ่าหน้านี้เลยนะครับตรงอ่ามาตรงอีเวนต์นะครับถ้าถ้าเกิดไม่ขึ้นตรงนี้นะ มาสามขีดแล้วก็กดอีเวนต์นะครับเราจะอยู่ล่างสุดเลยเนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็นอ่าหน้าตาที่เวลาที่เราได้เหยื่อมานะครับเราก็จะมากด fishing ตรงนี้ได้นะครับ มากดตกปลาตรงนี้ได้เนาะต่อไปนะครับก็เป็น event shop เนาะเออก็กดตรงนี้ได้นะครับอ่ะแต่ว่าขอพักไว้ตรงนี้ก่อน ไปอีกส่วนหนึ่งก่อนนะครับ Event Shop สามารถเข้าได้ตรงนี้อีกที่หนึ่งนะครับกดสามขีดแล้วก็มาอยู่ตรง Karma Zone หรือว่าข้างล่างอ่ากิลได้เลยเนาะอ่าก่อนที่จะไป Event Shop ต่อนะครับมาตรงนี้ก่อนนะครับ The Relay นะฮะ Mission ก่อนเนาะอ่าตรงนี้ก็จะได้ปลานะครับ ปลาต่างๆนะอันนี้ผมก็ทำไปแล้วตีบัวกับคราฟอันนี้ง่ายอยู่เนาะแล้วก็อันนี้เป็น อ่าลง Training Dungeon นะครับซึ่งทำสำเร็จไปแล้วนะครับอ่ะที่เมื่อกี้บอกว่าไม่ต้องตกปลาก็ได้นะครับก็คือมันมีอันอื่นให้ทำแหละนะครับแต่ถ้าว่านะครับนี่มี fishing ก็คือต้องไปตกปลาจริงๆอยู่ดีนะครับ เนาะแล้วก็ไม่รู้ว่าต้องทำ อ่าสิบรอบกี่ครั้งนะครับรู้สึกว่า มันจะไม่มี quest วนเลยปะ ถ้าให้ผมเดานะน่าจะมีแค่ hunt monster นะครับแบบล่ามอนอ่ะน่าจะเป็น quest quest เดียวที่เป็น quest วน ก็คือแบบน่าจะไม่มีที่สิ้นสุดหรือเปล่านะครับจนกว่าอีเวนต์จะหมดเนาะแต่เท่าที่ดูแล้วเหมือน quest ที่เหลือนะครับน่าจะขึ้นแบบนี้เหมือนกันนะครับเนาะ เออแต่ตีมอนถ้ามันมีวันหมดก็ ก็เศร้าเกินนะก็คือจะหายาก หายากเกินนะครับ คือไอตัวปลานอกจากจะหาตรงนี้ได้นะครับนอกจากจะหาตรง quest ได้ก็คือต้อง ต้องไปตีมอนเอาเหยื่อมามาตกอยู่ดีนะครับหรือว่าต้องรอเขาแจกอ่ะ <laughs> ต้องรอระบบเกมแจกเอานะครับคือคือหายากอยู่หายากอยู่คุณผู้ชมสองอันนี้ก็ไม่รู้ว่าตีกี่ชั่วโมงกี่วันนะเพิ่งได้มานะครับ fishing นี่คือตกปลา mining อันนี้ก็น่าจะเป็นขุดแร่ส่วนอันนี้เป็นสะสมผนึกวิญญาณนะครับอ่าที่เหลือก็จะเป็น clear dungeon รายวันเนาะ ตรงนี้เลยนะครับนี่หนึ่ง สอง สามตามนี้เลยเนาะขอเสริมตรงนี้นะมันสามารถเอาตัวรองใน ไอ ดี เดียวกันนะครับ ไปตีตรงนี้ได้อยู่นะ มันจะขึ้น มันจะขึ้นอีเวนต์มาให้อยู่นะครับ แต่ถ้าว่าปลานะครับไม่สามารถ ย้ายได้นะครับ นี่เห็นไหมมันจะไม่ให้ย้ายในโกดังเนาะ ก็คือถ้าถ้าจะเหลี่ยมไปเอาตัวรองใน ไอ ดี ก็อย่าเพิ่งกดรับนะครับอย่าเพิ่งกดรับ อย่าเพิ่งกดรับรอกลับมาตัวหลักก่อนค่อยกดรับนะครับแล้วก็เมื่อกี้ก็มีมีแหล่งข้อมูล มาบอกนะครับว่า หน้า Event Shop นะครับตัวรองไม่ทับกันนะก็คือแยกกัน อ่ะพิสูจน์นะครับลองเลยนะครับลองให้ดูเลยนะ โอเค มาละ ครับอ่าชัดเจนนะครับ ก็คือ สามารถมาฟาร์ม gem อ่าในตัวละครตัวอื่นได้นะครับแต่ก็ต้อง manage ให้ดีๆนะครับว่าเอ่อสมมติว่าผมจะเอาสามอันนี้เป็นหลักในตัวรองเนาะก็คำนวณไปเลยนะครับ เท่าไหร่ อ่ะพันแปดก็ควรจะมาทำ quest ให้ให้ได้ปลาพันแปดเพื่อจะเอาของที่ต้องการเนาะต้องต้อง manage ให้ดีๆนะครับสำหรับ อ่าคนที่อยากได้ของ ของซ้ำในตัวอื่นนะครับเนาะเออของแจ่มๆอย่างเช่น gem นี่แหละนะครับควรจะดึงทุกตัวเลยนะครับเออเอาไปขายก็ได้นะเอามาใช้เองก็ดีนะครับ อ่าแล้วก็ อ่า summon อันนี้ก็แจ่มนะผมผมแนะนำให้ให้ดึงไปเนาะเก้าร้อยเองนะครับคุณผู้ชมเก้าร้อยเองนะ คือถ้าได้ถ้าได้การ์ดม่วงมาเออเผื่อแบบเป็นการ์ดที่เราต้องการพอดีก็ก็คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ เนาะส่วนอันนี้อย่าหาทำ <laughs> ไม่ต้องดึงมาก็ได้นะคุณผู้ชม เอออะไรไม่รู้นะแฟชั่นถ้าจะเอาก็เอาหน้ากากนะครับสักอันสองอันเนาะอย่างน้อยได้ได้ crit rate นะครับสำหรับสายฟรีนะครับอันนี้ดึงได้นะอ่า limited ก็แยกว่ะคุณผู้ชม limited ก็แยกเออตัวหลักผมดึงไปแล้วหนึ่งอันนะอ่าไหนไหนไหนๆก็ข้ามมาแล้วก็ขอพูดถึงเลยแล้วกันนะครับว่าอ่าเราควรให้ความสำคัญอ่า item ชิ้นไหน บ้างนะครับเนาะในกิจกรรมนี้เนาะ สำหรับผมหลักๆก็ gem เลยนะครับ gem เลยสามกล่องแรกอันนี้เอามาให้ได้นะครับต่อไปอ่า ใบ summon นะครับใบ summon เนาะ อ่าแล้วก็ แฟชั่นสำหรับใครที่ยังไม่มีนะครับสำหรับสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยเนาะก็เอา crit rate ไปก็ได้นะครับ เอา crit rate มานะสักชิ้นหนึ่งที่เหลือ <laughs> แล้วแต่พิจารณาแล้วกันนะครับมันเป็นชุดแบบชุดผีตาหวานอะ เออ แล้วก็ต่อมานะครับหน้านี้ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับ อ่าอ่าตัวใบลีสีทองลีสีม่วงสารสารม่วงนี่ก็จำเป็นนะครับ อืม แล้วก็ใบใบลีใบลีอันนี้ได้ห้าใบนะครับอันนี้ก็จำเป็นนะครับ จริงๆก็หน้านี้จำเป็นแทบทั้งหมดเลยนะครับ ดึงได้ดึงแต่ก็ลองลำดับความสำคัญดูแล้วกันนะครับว่าจะโฟกัสกับอะไรก่อนเนาะซึ่งถ้าใครอยากตีบวกก็หน้านี้ก็ จำเป็นแทบทุกชิ้นเลยนะครับ อืมแต่ว่า gem gem อ่ะมันสามารถเอาไปขายได้ก็เลยอยากให้โฟกัสเป็นอย่างแรกเนาะอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันว่า มันได้จริงไหม อ่ะเรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ Clear Mythic Aqua Dungeon ใช่ไหมอ่านถูกปะวะ ฟ้าบลองไปเลย ปล่อยตายเลยแล้วกันเนาะ เพื่อความไว แล้วไม่ตายเหรอพ่อหนุ่ม โอเคตายเลย โอเคนี่มันก็จะขึ้นเป็นสองทับสองแล้วเนาะ อ่ะแล้วทีนี้ผมจะไม่กดรับในตัวนี้นะครับ ผมจะไปกดรับ ตัวหลักผมนะครับ นี่มาดูกันว่าผมจะได้ไหม เนี่ยเมื่อกี้คือ <laughs> แฟชั่น แฟชั่นที่แลกมานะครับ อ่ะสำหรับใครอยากรู้ว่าแฟชั่นเป็นยังไงนะครับนี่เลยนะครับ อ่ะกลับมาตรงเมื่อกี้ก่อนนะครับ นี่เห็นไหมเราก็มารับตรงนี้แทนเนาะ มับเขาให้อ่านะครับ ก็ถ้าใครมีสามตัวก็เล่นให้หมดนะครับเนาะไปเคลียร์ให้หมดเลยนะครับ อ่ะให้ดูของผู้หญิงเนี่ยผมแลกมาทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> เหมือนกันเปี้ยเลยนะครับเหมือนชุดที่แจกตอนแรกเนาะนี่คุณผู้ชม เนี่ยของผู้ชายนะครับ ที่แลกมามา ที่ที่ผมไปแลกมานะเกือบลืมไปเลยนะครับคุณผู้ชมสำหรับใครที่ไม่สามารถเปิด Event Shop ได้นะครับไม่สามารถเปิด Event Shop ได้เนาะกดแล้วมันจะมีตัวหนังสือขึ้นมาเตือนนะครับก็แนะนำว่าให้ไปเปลี่ยนภาษาของเครื่องนะครับไม่ใช่ภาษาของเกมนะให้มาเปลี่ยนภาษาของเครื่องเป็นภาษาเกาหลีก่อนนะครับ เนาะ อ่ามา ตรงนี้ เนี่ย ตอนแรกมันเป็นไทยเนาะก็เปลี่ยนไปเป็นเกาหลีให้ให้เสร็จก่อนแล้วก็เปิดปิดเกมใหม่ก็ได้แล้วนะครับวิธี add ก็ เพิ่มข้างล่างนี่เลยนะครับ เนาะแล้วก็หา หาอันที่เป็นแบบผมนี่นะภาษาเกาหลีนะครับ เนาะแล้วก็เลื่อนให้มันอยู่ข้างบนนะครับประมาณนี้ครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอีเวนท์ที่ เพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณเพียงแค่นี้นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับคุณผู้ชมจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลยนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ